สวัสดีทุกท่านครับ ข้อต่อปั๊มแรงดันสูงแบบสแตนเลสจากร้านณรารังนกนะครับ เป็นข้อต่อสแตนเลสทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวจบหนึ่งทางนะครับ สามารถใส่ได้ หนึ่งหัวพ่นนะครับ แล้วก็เป็นก้านต่อความยาวนะครับ จะมีก้านต่อความยาวสแตนเลสให้ด้วยนะครับ ถ้าท่านต้องการนะครับ ก็จะเป็นก้านขนาด สามสิบ เซนกับ ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ สามารถต่อความยาวหัวพ่นได้ ตัวนี้เป็นข้อต่องอ เก้าสิบ องศานะครับ ตัวนี้เป็นกิ๊บสำหรับติดสาย นะครับ ตัวนี้ สาม ทางนะครับ สามทิศทาง ตัวนี้เป็นแบบจบใส่สองหัวพ่นนะครับ แบบ เนี่ยสองหัวพ่น ตัวนี้ก็เป็นจบสองหัวพ่นเช่นเดียวกันนะครับ อีกแบบหนึ่ง นะครับ ดูทิศทางของหัวพ่นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวจบสามทิศทาง นะครับ ใส่ได้สามหัวพ่น หัวพ่นก็เป็นหัวพ่นสแตนเลสอย่างดีนะครับ มีกรองด้านในด้วย ตัวนี้เป็นจบสี่ทิศทางนะครับ เป็นข้อต่อจบสี่ทิศทางใส่ได้สี่หัวพ่น ตัวนี้เป็นข้อต่อจบหกทิศทางนะครับ สามารถใส่ได้สูงสุดหกหัวพ่นเลยนะครับ เนี่ยนะครับ โดยใช้สาย พี อี นะครับ ตัวนี้เป็นสามทางนะครับ เมื่อสักครู่ ตัวนี้เป็นฉีดข้างหนึ่งทาง นะครับ สามารถขันหัวพ่นลงไปได้เลย นะครับ นี่นะครับ ฉีดข้างหนึ่งทิศทาง นะครับ อันนี้เป็น หัวฟุ้งนะครับ ข้อต่อหัวฟุ้ง นี่นะ ตัวนี้จะฟุ้งกระจายมากนะครับ ตัวนี้เป็นข้อต่อสี่ทิศทางสำหรับแยกสาย นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวจบเลยนะครับ ไม่มีหัวพ่นนะครับ เดินไปสุดสายก็ใส่ตัวนี้ปิดท้าย และสายที่ใช้ก็เป็นสาย พี อี อย่างหนา ศูนย์จุดเก้าห้า มิลลิเมตรนะครับ สามารถทนแรงดันสูงได้สบายๆนะครับ ศูนย์จุดเก้าห้า มิลลิเมตร ครับ แล้วก็นี่ก็คือในส่วนของชุดข้อต่อที่เป็นสแตนเลสนะครับ